สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการรอบรู้กับมสธรายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวและกิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ เอส ที ยู Channel แห่งนี้ครับสำหรับเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องการสัมมนาที่เกี่ยวกับการรับรองถิ่นกำเนิดของสินค้าด้วยตนเองในการส่งออกสินค้าสู่ประชาคมอาเซียนครั้งที่สองครับแม้จากชื่อแล้วฟังน่าสนใจมากๆทีเดียวครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ท่านก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรลาวัลย์ถนัดศิลปกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่พบกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นครั้งที่สองค่ะค่ะ
ครับผมในช่วงแรกของรายการต้องถามเลยนะครับว่า
ค่ะ
เอ๊ะความจำเป็นของการรับรองถิ่นกำเนิดของสินค้าเนี่ยทำไมต้องจำเป็นรับรองด้วยครับ
ค่ะ อันนี้ก็มีความสำคัญมากนะคะ เนื่องจากตามที่เราทราบแล้วว่าในปีนี้นะคะ ประมาณปลายปีเนี่ยจะมีการเปิดเสรีประชาคมอาเซียน ซึ่งหมายความว่าทั้งสินค้าบริการและก็การลงทุนนะคะ ก็จะข้ามพรมแดนโดยเสรี ซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยการข้ามพรมแดนสำหรับสินค้าก็จะต้องมีการรับรองถิ่นกำเนิดของสินค้า เพื่อให้ทราบว่าสินค้านั้นเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษในการจำหน่ายในประเทศนำเข้าในอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าในอัตราพิเศษนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสินค้าที่มาจากประเทศนอกกลุ่มอาเซียนก็จะไม่ได้รับสิทธิดังกล่าวนะคะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการรับรองโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่เมื่อมีการเปิดประชาคมอาเซียนเนี่ยปริมาณของสินค้าที่หลั่งไหลเข้ามามากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะต้องผ่านพิธีการนำเข้าที่มีความยุ่งยากสลับซับซ้อน ดังนั้นในการประชุมของอาเซียนก็เลยดำริที่จะให้มีการรับรองถิ่นกำเนิดของสินค้าด้วยตนเองโดยผู้ส่งออกนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการรับรองด้วยตนเองนั้นเนี่ยสิ่งที่ทุกทุกประเทศตระหนักก็คือความน่าเชื่อถือนะคะ โดยเหตุนี้แต่ละประเทศในประชาคมอาเซียนก็เลยมาตกลงกันเกี่ยวกับวิธีการและก็กระบวนการเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าสินค้าที่รับรองโดยผู้ส่งออกนั้นเนี่ยจะเป็นการรับรองที่ถูกต้อง แล้วก็มีวิธีการที่จะตรวจสอบนะคะ ถ้าสินค้าใดรับรองผิดประเภทหรือว่าไม่ได้แจ้งความจริงนะคะ อันนี้ก็จะทำให้โดนปรับได้นะคะ ดังนั้นการที่ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีปริมาณการส่งออกมากนะคะ ในอัตราสูงพอสมควรทีเดียวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผู้ส่งออกที่จะรู้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยก็ยังมีน้อยอยู่นะคะซึ่งในสำหรับประเทศไทยก็มีอยู่แค่ประมาณร้อยกว่ารายเท่านั้นนะคะซึ่งเราเห็นได้ว่าการส่งออกเนี่ยยังมีปริมาณผู้ส่งออกจำนวนมากทีเดียวนะคะจึงมีความสำคัญที่จะต้องจัดการสัมมนาครั้งนี้ขึ้นนะคะเพื่อที่อธิบายให้ทราบถึงเหตุผลความจำเป็นตลอดจนกระบวนการในการที่ผู้ส่งออกเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการรับรองสินค้าด้วยตนเองว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ อีกประการหนึ่งก็คือมีการวิเคราะห์ทั้งในทางเศรษฐศาสตร์แล้วก็ในทางกฎหมายว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยจะให้ผลประโยชน์กับผู้ส่งออกเนี่ยมากกว่าวิธีการเดิมนะคะเช่นประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะประหยัดเวลาบางครั้งเนี่ยสินค้าไปถึงประเทศปลายทางแล้วนะคะแต่ว่ากระบวนการในการออกหนังสือรับรองเนี่ยยังไปไม่ถึงนะคะสินค้าต้องค้างอยู่ที่ปลายทางนะคะซึ่งทำให้ผู้นำเข้าในประเทศปลายทางเนี่ยไม่สามารถดำเนินกระบวนการต่อไปได้นะคะแล้วก็ขั้นตอนก็เยอะกว่านะคะก็เลยมีการจำเป็นต้องสัมมนายิ่งกว่านั้นเราก็มีการเปรียบเทียบนะคะเราก็จะไปศึกษาในประเทศต่างๆที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะในการ รับรองสินค้าด้วยตนเองนะคะว่ากระบวนการเขาเป็นยังไงบ้างประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะคะเราก็พบว่าแต่ละประเทศก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันไปเราก็จะพยายามนำเอาวิธีการเหล่านี้นะคะ มาปรับนะในวิธีการที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทย โดยการศึกษาทำวิจัยแล้วก็ในการสัมมนาครั้งนี้เราก็จะนำเสนอว่าประเทศต่างๆเนี่ยเขาทำกันยังไงประเทศไทยทำยังไงผลดีผลเสียเป็นอย่างไรแล้วก็ในท้ายที่สุดเราก็เลือกเอาวิธีการที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยเหมาะสมสำหรับคนไทยถูกต้องประหยัดแล้วก็รวดเร็วนะคะก็จะเป็นสิ่งที่เหตุผลว่าทำไมต้องจัดสัมมนาครั้งนี้ค่ะ
อ๋อครับ ชัดเจนมากนะฮะก็อาจารย์ก็บอกให้เห็นถึงว่าเอ๊ะประโยชน์ที่ผู้ส่งออกจะได้รับมีมากมายนะแต่ถ้าหากว่ามองในแง่บริบทของผู้บริโภคแหละเขาจะได้รับประโยชน์อะไรหรือสิทธิประโยชน์จะได้อะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะสิทธิประโยชน์ก็คือใน เวลาที่ผ่านมานะคะบางครั้งเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ทราบเลยว่าไอ้สินค้าเหล่านี้เนี่ยจะผ่านกระบวนการอย่างไรมีที่มาจากที่ไหนนะคะซึ่งวิธีการใหม่ของเราเนี่ยเราให้ เมนเทนหรือรักษาไอ้ใบรับรองเกี่ยวกับถิ่นกำเนิดของสินค้านะคะเพื่อที่จะได้ทราบว่าถิ่นกำเนิดของสินค้านั้นมาจากที่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะถ้ามันมาจากประเทศซึ่งเป็นแหล่งที่กำลังมีโรคระบาดนะคะหรือว่ามาจากแหล่งที่ มันปนเปื้อนสารเคมีนะคะ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผู้บริโภคที่อยู่ปลายทางเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้รับรู้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ดำริถึงวิธีการว่าเพื่อที่จะให้ สินค้าทุกชนิดนะคะรวมถึงสินค้าที่เป็นวัตถุดิบนะคะในกระบวนการผลิตเนี่ย รู้เลยนะคะว่าสินค้านี้มาจากไหนมีส่วนประกอบเท่าไหร่เพราะว่าใน หลักเรื่องถิ่นกำเนิดของสินค้าสำหรับอาเซียนเนี่ยเราจะรับในเรื่องของเขาเรียกว่า cumulative origin of goods นะคะหมายความว่าการสะสมสัดส่วนของแหล่งกำเนิดของสินค้าในฐานะที่เป็นสินค้าในประชาคมอาเซียน ซึ่งตรงนั้นก็มีความจำเป็นว่าสัดส่วนเท่าไหร่นะคะมาจากที่ไหนนะคะซึ่งการที่เราให้มีใบรับรองถิ่นกำเนิดของสินค้าเนี่ยไปจนถึงกระบวนการสุดท้ายนะคะเราก็จะทราบเลยว่าสินค้าที่เป็นสำเร็จรูปอันนี้เนี่ยมาจากที่ไหนบ้างนะคะในแง่ของประเทศชาติเราก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องที่ว่าเราไม่ต้องสูญเสียภาษีอากรจากการลดอัตราภาษีหรือให้สิทธิพิเศษแก่สินค้าที่ไม่ได้มาจากแหล่งที่เราต้องการให้ลดลดไออัตราภาษี ผู้บริโภคก็จะได้ทราบเลยว่าแต่ละสัดส่วนของสินค้าเนี่ยมันมาจากที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็ก็จะได้ระวังด้วยนะคะอันนี้ก็ทำให้เป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคแล้วก็ประเทศชาตินะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงผู้บริโภคอย่างผมเนี่ยจะทราบไหมครับว่าถิ่นกำเนิดของสินค้าเนี่ยจะดูได้จากบรรจุภัณฑ์หรือหีบห่อจะทราบไหมครับ
ค่ะ คือตอนที่เป็นสินค้าที่ผลิตสำเร็จรูปแล้วนะคะอันนี้บริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลนะข้อมูลของสินค้านะคะว่าถ้าสมมติว่าสินค้าโดยรวมชิ้นนั้นเนี่ยเป็นสินค้าที่ผลิตจากประเทศไหนนะคะก็จะระบุไว้ในในในบรรจุภัณฑ์นั้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความละเอียดซับซ้อนมากเลยเพราะว่ากฎการกำหนดแหล่งกำเนิดของสินค้าเนี่ยมีหลายประเทศหลายประเภทมากนะคะ
ครับ ครับ
มีตั้งแต่ประเภทที่ว่าสินค้าทั้งหมดเลยเนี่ยมาจากประเทศใดประเทศหนึ่งที่เรียกว่า Wholly Obtained นะคะส่วนใหญ่จะเป็นพวกสินค้าเกษตรนะคะสินค้าที่มาจากแร่ธาตุวัตถุดิบที่มาจากดินนะคะต้นไม้หรือว่าสินค้าธรรมชาติต่างๆนะส่วนใหญ่มากจะมักจะเข้ากฎแหล่งกำเนิดของสินค้าที่เรียกว่า Wholly Obtained คือได้มาจากประเทศเดียวทั้งหมดนะคะส่วนอีกกฎหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการผลิตนะคะอย่างที่เราทราบแล้วว่าบางประเทศเนี่ยไม่ได้ผลิตจากสินค้าที่มีวัตถุดิบในประเทศนั้นทั้งหมดนะคะอาจจะนำเข้ามาจากประเทศโน้นประเทศนี้ก็จะมีการคิดสัดส่วนของตัววัตถุดิบว่ามาจากประเทศนั้นประเทศนี้เท่าไหร่นะคะของอาเซียนเราก็จะคิดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถ้าหากว่าอยู่ในอัตรานี้ก็ถือว่าเป็นถิ่นกำเนิดที่อยู่ในอาเซียนนะคะแต่ถ้าหากว่าสินค้านั้นเนี่ยมีถิ่นที่อยู่มาจากต่างประเทศนะนอกจากอัตราส่วนที่กำหนดไว้เนี่ยก็จะไม่ได้หลักแหล่งกำเนิดของสินค้านอกจากนั้นจาก วัตถุดิบอันหนึ่ง มารวมกับวัตถุดิบอีกอันหนึ่งผ่านกระบวนการผลิตนะคะอย่างเช่นทราย
ครับ
นะผ่านกระบวนการผลิตจนกลายเป็นแก้ว อันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนพิกัดศุลกากร เพราะว่าทรายนี่ก็พิกัดหนึ่งนะคะแก้วก็พิกัดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเปลี่ยนถึงขนาดนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าสาระสำคัญของถิ่นกำเนิดของสินค้าก็คือประเทศที่มีการ กระบวนการผลิตนั้นเป็นสำคัญนะเพราะทรายแค่นำมาเฉยๆแต่กว่าจะผลิตจากทรายเป็นแก้วเนี่ยได้ผลิตในประเทศที่ทำการผลิตก็ต้องถือว่ามาจากประเทศนั้นนะคะเพราะฉะนั้นบรรจุภัณฑ์ที่บอกว่ามาจากประเทศไหนก็ต้องเข้าใจด้วยว่าบรรจุภัณฑ์นั้นเป็นบรรจุภัณฑ์ของสินค้าประเภทใดนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นผ้าไหมนะผ้าไหมก็
ครับ
Wholly Obtained ก็อย่างเช่นผลิตจากประเทศไทยก็แน่นอนว่าทั้งหม่อนทั้งไหมทั้ง ด้ายไหมการทออะไรทั้งหมดเนี่ย กระทำในประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเป็น Product of Thailand ก็จะจะจะแน่ชัดว่าผลิตจากประเทศไทยนะคะจริงๆแล้วแหล่งกำเนิดกับกระบวนการผลิตนี่ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
ค่ะเพราะว่า Product of Thailand อาจจะไม่ได้มีถิ่นกำเนิดจากประเทศไทยก็ได้อย่างเช่นประเภท
โอ้
ปลากระป๋องแต่ทูน่ามาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราส่งออกปลาทูน่าไปยังประเทศอื่นนะคะประเทศที่จะให้สิทธิพิเศษจากสินค้าของประเทศไทยนะคะเขาก็จะมาดูตรงแหล่งถิ่นกำเนิดของสินค้าอย่างนี้เขาก็ไม่ให้เรา
ครับ อา ครับ ครับ
เพราะว่าทูน่ามันมาจากต่างประเทศนะคะ
อา
เราเพียงแต่มาบรรจุกระป๋องแบ่งบรรจุอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้เพราะฉะนั้น Product of Thailand นะคะกับ Originate of Thailand เนี่ยจึงไม่เหมือนกันนะคะก็คือถิ่นกำเนิดกับผลิตในประเทศไหนนะคะค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะแยกกันนะคะ
อืม ครับ ต้องแยกประเด็น
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราดูที่บรรจุภัณฑ์เราอาจจะต้องดูตรงนี้ด้วยว่าเอ๊ะมันแค่ผลิตในประเทศนั้นประเทศนี้หรือมีวัตถุดิบในประเทศนั้นประเทศนี้นะคะบางครั้งตัวบรรจุภัณฑ์เฉยๆอาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวใบรับรองนี่จะเป็นตัวบอกว่า
อา ครับ
สินค้านั้นมีถิ่นกำเนิดจากที่ไหนแน่นะคะค่ะค่ะ
ครับอ่า ที่สำคัญนะ ต้องดูจากใบรับรองเป็นหลัก
ใช่ค่ะใบรับรองเป็นค่ะ
<laughs> นี่ก็คือเรื่องราวที่เราจะพูดกันนะฮะ
ค่ะค่ะ
อ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการสัมมนาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับจริงๆอยากจะถามอาจารย์ราวัลย์เหมือนกันว่าเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
การจัดครั้งที่สองเนี่ย หัวข้อต่างๆน่าสนใจเพิ่มเติม หรือว่าเป็นเรื่องของการ advance อะไรจากครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ค่ะค่ะอันนี้ก็ advance มากนะคะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเราจะบอกแค่ เหตุผลเบื้องต้นก่อนหลักเกณฑ์เบื้องต้นแล้วก็การศึกษาเบื้องต้นนะคะแต่พอมาครั้งนี้เนี่ย
ครับ
เนื่องจากการสัมมนาครั้งนี้เป็นการสัมมนาจากผลของการวิจัยเพราะฉะนั้นเราเราจะทราบผลของการวิจัยแล้วนะคะ เราก็จะพูดถึง นอกจากเหตุผลเบื้องต้นแล้วเราก็จะพูดถึงผลของการวิเคราะห์นะคะเราจะ ศึกษาเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่ากระบวนการรับรองถิ่นกำเนิดของสินค้าด้วยวิธีเดิมกับวิธีใหม่เนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างเราจะวิเคราะห์ออกมาเป็น line item นะคะสูญเสียเวลาแค่ไหนนะคะแล้วก็ ศึกษาเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าประเทศไทยมีผลดีอะไร มีผลเสียอะไร ประเทศนั้นดียังไงเสียยังไงนะคะ เราก็จะนำนำเอาสิ่งนี้ค่ะที่เป็นของดีเนี่ยมาปรับใช้กับประเทศไทยนะคะ ที่ Advance อันหนึ่งก็คือคราวที่แล้วเราบอกแต่เพียงว่ากระบวนการนั้นมีอะไรบ้างนะคะ หลักเกณฑ์ตาม step แต่ครั้งนี้เรามี demo ด้วยนะคะ คือมีการนำเสนอนะคะว่าตั้งแต่เปิดหน้าจอออกมาจะคลิกอย่างไรนะคะซึ่งวิธีการรับรองถิ่นกำเนิดของสินค้าด้วยตนเองนี้จะเป็นกระบวนการที่ทำผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ซึ่งวิธีการเหล่านี้เนี่ยปกติถ้าเผื่อไปอบรมก็จะต้องเสียเงินเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเราจัดให้ฟรีหมด
ครับ อา
<laughs> จัดให้ฟรี เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการถึงแม้จะไม่มีความรู้เลยนะคะ เมื่อเข้ามารับการอบรมแล้วก็จะสามารถรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็คุณสมบัติเป็นยังไง เพราะว่าไม่ใช่ผู้ทุกผู้ประกอบการจะใช้วิธีการนี้ได้นะคะ จะต้องมีคุณสมบัตินะคะ อย่างเช่นผ่านกระบวนการส่งออกโดยไม่เคยมีปัญหามาก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมาเรียนรู้ตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้จัดได้ว่าเป็นจุดสำคัญของการสัมมนาครั้งนี้เลยนะคะ ยิ่งกว่านั้นก็คือเราได้เชิญภาคส่วนนะภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ ซึ่งมีอยู่ สาม กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้ประกอบการซึ่งเป็นระดับ
ครับ
professional หรือเป็นมืออาชีพละ เป็นบริษัทใหญ่แล้วนะคะ กับผู้ประกอบการซึ่งเป็น เอส เอ็ม อี นะคะ ขนาดกลางขนาดย่อมนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการที่กำลังเริ่มต้นที่อยากจะเข้ามาร่วมในกระบวนการเหล่านี้นะคะ เราก็จะเรียนเชิญตัวแทนของ สาม กลุ่มนี้มาเพื่อที่จะมาสะท้อนความคิดเห็นนะคะ ทั้งจากผู้เคยมีประสบการณ์แล้วว่าดียังไงหรือมีปัญหายังไงเพื่อเราจะได้เข้าไปแก้ไขนะคะ เข้าไปแก้ไขหนึ่ง แล้วก็นำเอาปัญหานั้นเนี่ยมาพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วเจ้าภาพหน่วยงานหลักก็คือกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะ ซึ่งท่านก็อยากจะรับฟังความคิดเห็นตรงนี้นอกจากนั้นนะคะ อย่าง เอส เอ็ม อี หรือว่าผู้ประกอบการทั่วไปที่ยังไม่เคยเข้าสู่กระบวนการส่งออกเนี่ย ก็จะได้ทราบว่า เอ๊ะ ถ้าอยากจะส่งออกเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ อย่างที่ได้เรียนให้ทราบในครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะว่าปริมาณการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยยังอยู่ในมือของผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะ
อืม
เสียประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
แต่ผู้ประกอบการรายย่อยซึ่งมีอยู่ประมาณ สาม ล้านผู้ประกอบการนะยังไม่ได้เป็นผู้ส่งออกโดยตรง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าผู้ประกอบการเหล่านี้จะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรียกว่า supply chain หรือว่าห่วงโซ่ของการ เอ่อ ส่งผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นวัตถุดิบของผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ส่งออก แต่ถ้าหากเราสามารถเป็นผู้ส่งออกเองนะคะ เราก็จะเพิ่ม เอ่อ ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจให้กับ เอ่อ ผู้ประกอบการโดยทั่วไป แล้วก็ลงมาถึง เอ่อ ผู้ใช้แรงงานหรือว่า เอ่อ ประชาชนโดยทั่วไปด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยค่ะ เอ่อ เราทราบดีอยู่แล้วว่า จี ดี พี ทั้งประเทศของเราเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการนำเข้าส่งออกแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยทำโดยผู้ที่อยู่ในวงการส่งออกแค่เพียงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเราเพิ่มปริมาณของผู้ส่งออกซึ่งเป็นคนชาตินะคะ
ครับ
แค่เพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอ้โห มันก็จะมีผลอย่างชัดเจนเลยว่าเราจะเป็นเจ้าของความมั่งคั่งอันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนว่าใครที่ยังไม่เคยคิดที่จะส่งออกนะ ต่อไปนี้มันมีวิธีการที่ง่ายขึ้นนะคะ มี เอ่อ สิ่งที่เรียกว่า National Single Window กับ ASEAN Single Window ซึ่งอันนี้หมายความว่า อ่า การให้บริการที่จุดเดียวนะคะ ในระดับชาติกับในระดับภูมิภาค เพราะฉะนั้นสำหรับประเทศไทยเรา เราก็กำลังดำเนินการตรงนี้นะคะ กรมศุลกากรก็พัฒนาเยอะนะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็พัฒนาเยอะเพื่อให้ผู้ส่งออกไทยเนี่ยสามารถเข้าสู่ตลาดอาเซียนได้ง่ายขึ้น เพื่อที่จะได้รับประโยชน์เต็มที่จากการเป็นประชาคมอาเซียนนะคะ ไม่งั้นก็เป็น เอ่อ ตลาดที่เปิดกว้างแต่เราไม่ได้เข้าถึงเลยนะคะ ซึ่ง เอ่อ อาจารย์ก็หวังมากเลยว่าการสัมมนาครั้งนี้เนี่ยเราจะสามารถเพิ่มจำนวนผู้ส่งออกซึ่งเป็นรายเล็กรายน้อยคนชาติเนี่ยเข้าสู่ตลาดอาเซียนได้มากขึ้น เพื่อที่จะได้รับประโยชน์จากการเปิดเป็นประชาคมนะคะ อันนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์มากเลยนะคะ ค่ะ
ครับนะเราก็คาดหวังนะผู้ประกอบการรายย่อย
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม อี ต่างๆนะเข้ามากันเยอะๆเนี่ยจะได้ประโยชน์อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็อีกประการนึงก็คือ
เออ
การจัดครั้งที่สองเนี่ยรู้สึกเนื้อหาเข้มข้นขึ้นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีข้อค้นพบจากงานวิจัยมานำเสนอด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พูดถึงกลุ่มเป้าหมายอาจารย์จะคอมเมนต์เพิ่มเติมไหมครับว่าอุตสาหกรรมไหนที่ควรเข้ามาเป็นพิเศษเลย
โอ้ อันนี้จริงๆแล้วก็คือทุกอุตสาหกรรมได้เลยนะคะแต่หมายความว่ากลุ่มที่เป็น
ครับ
target หรือเป็นเป้าหมายจริงๆก็คือกลุ่มผู้ประกอบการล่ะที่ เอ่อ ตั้งใจหรือคิดที่จะส่งออกในตลาดอาเซียนล่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องการส่งออกโดยตรงนะคะ แต่เราก็จะไม่จำกัดแล้วว่าเฉพาะผู้ประกอบการที่ส่งออกอยู่แล้วนะคะ ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อย หรือแม้กระทั่งที่เป็นผู้ประกอบกิจการเจ้าของรายเดียวนะคะ
ครับ
อย่างเช่นทำน้ำสลัดนะคะ
อืม
อ่า หรือทำผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของประเทศไทยเรานะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆสินค้าเหล่านี้ของเราเนี่ยเมื่อเข้าสู่ตลาดโลกหรือตลาดอาเซียนเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบมากนะคะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยเราเนี่ยบางครั้งเราขายในประเทศเนี่ยราคาถูกมากนะคะ เอ่อ ไม่กี่สิบหรือแค่ร้อยหนึ่ง แต่พอไปถึงตลาดต่างประเทศแล้วเป็นพันนะคะ อย่างพวกโถ นะคะโถซึ่งเผาเป็นแบบลายโบราณนะคะแล้วก็มีตกแต่งด้วยผ้าลูกไม้เล็กน้อยต้นทุนเนี่ยไม่กี่สิบบาทแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยพันกว่าบาทถึงพันห้าร้อยบาท
ครับ อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งข้าวสารนะ <laughs> ข้าวสารในบ้านเรากิโลละสิบกว่าบาทนะคะแต่พอเข้าสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ยราคาต่างกันมากเลยนะคะอย่างเช่นของประเทศญี่ปุ่นซึ่งอาจารย์เคยไปใช้ชีวิตอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ
ครับ
ห้ากิโลนี่ แปดพัน เยนถ้าเป็นข้าวสารแบบออร์แกนิกนะคะเพราะฉะนั้นก็มองว่าเอ๊ะจากเกษตรกรซึ่งรายได้นิดเดียวนะคะแต่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มเมื่อเข้าถึงตลาดต่างประเทศได้นะคะอย่างญี่ปุ่นก็เป็น
ครับ
partner ของอาเซียนนะคะเพราะว่าอาเซียนเราก็จะเจรจาอย่างเช่นอาเซียน
ครับ
plus three plus six นะคะก็บวกสามบวกหกแล้วญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศที่เราเป็นหนึ่งในประเทศที่เราติดต่อด้วยนะคะแล้วนอกจากนั้นเราก็ยังทำสนธิสัญญาทวิภาคีภายใต้เจเทปานะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ญี่ปุ่นยังไม่ได้เปิดเสรีในเรื่องข้าวสารแต่เราสามารถจะส่งไปในอาเซียนได้นะคะในกลุ่มของเราเองนะคะซึ่งในต่างประเทศเนี่ยข้าวสารไทยเรียกว่าเป็นสุดยอดของข้าวนะคะ
อืม ครับ
อินโดนีเซียฟิลิปปินส์อะไรเนี่ยเขาต้องการข้าวไทยมากเลยเขาบอกว่าเป็นข้าวของเอ่อมาจากสวรรค์นะคะ <laughs> มีกลิ่นหอมนุ่มนวลนะคะเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ไม่คิดจะส่งออกนะก็ส่งออกได้หรือแม้กระทั่งทุเรียนนะคะ
อื ม ครับ
หนึ่งหนึ่งภูเนี่ยเป็นหลายพันนะคะเป็นพันสองพันมะม่วงก็ใบละห้าร้อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เกษตรกรก็ได้ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยก็ได้นะคะรวมถึงผู้ประกอบการที่ส่งออกอยู่แล้วเพื่อที่จะมาพัฒนาวิธีการแบบใหม่นี้นะคะอันนี้ก็เป็น
อื้อฮือ
target ของเราค่ะค่ะ
อาครับอา
ค่ะ
ทีนี้ต้องรีบถามเลยว่า
ค่ะ
จัดวันไหน จัดที่ไหน รับจำนวนเท่าไรครับ?
ค่ะ อ๋อค่ะเราจัดในวันที่แปดมิถุนายนนะคะที่กำลังจะถึงนี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็จัดที่อาคารสัมมนาหนึ่งนะคะห้องประชุมใหญ่ชั้นสองนะคะห้าสองศูนย์เก้าคือขึ้นมาปุ๊บก็เจอเลยนะคะที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะค่ะส่วนจำนวนนั้นเราก็รับไว้ที่สองร้อยคนนะคะเพราะฉะนั้นรีบหน่อยนะคะเกรงว่าที่นั่งจะเต็มนะแต่เรารับจนถึงวันที่จัดสัมมนาเลยนะคะค่ะ
<chuckles> อืม
ก็ติดต่อเข้ามาที่
ที่ครับ
สาขาวิชานิติศาสตร์นะคะ
ครับ
แล้วก็ติดต่อที่คุณนงนุชนะคะซึ่งเดี๋ยวมีเบอร์โทรนะคะศูนย์สอง
จะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้นะครับ
ห้าศูนย์สี่ แปดสามหกหนึ่งถึงห้านะคะศูนย์สอง ห้าศูนย์สี่ แปดสามหกหนึ่งถึงห้านะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่คุณนงนุชนะคะจะเป็นเจ้าหน้าที่รับลงทะเบียนค่ะรีบเลยนะคะเพราะว่าวันที่แปดนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะค่ะค่ะ
อ๋อครับ นะครับ
ค่ะ
วันนั้นก็ทั้งวันเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะทั้งวันเลยค่ะคือภาคเช้าจะเป็นการเอ่อ แจ้งผลอธิบายผลของข้อค้นพบที่เราเจอนะทั้งในส่วนของกฎหมาย
ครับ
ในส่วนของเศรษฐศาสตร์ แล้วก็ในส่วนของซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์วิธีการนะคะ ภาคบ่ายก็จะเป็นภาคเหมือนประชาสังคมนะคะที่ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยมาแสดงความคิดเห็น แล้วก็เป็นการทำโฟกัสกลุ่มนะคะผู้เข้าร่วมสัมมนาทั้งหลายที่จะสะท้อนความคิดเห็นก็เป็นเช้าและบ่ายที่เต็มไปด้วยสารัตถะที่อัดแน่นเลยนะคะค่ะ
อ่านะครับก็มีปูพื้นนะมีโฟกัสกลุ่มนะฮะรับฟังความคิดเห็นของท่านที่เข้าร่วม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ อ่านะในช่วงท้ายๆนี้อาจารย์ขมวดหน่อยว่าท่านที่มาเนี่ยจะได้รับอะไรบ้างนอกจากความรู้แล้วนะได้รับเอกสารไหมแล้วประโยชน์อื่นๆล่ะครับมีไหมครับ
อ่า อ๋อค่ะ ค่ะมีค่ะมีค่ะเพราะว่าเราเตรียมไว้พร้อมเลยนะคะอันดับแรกสุดก็คือเอกสารประกอบการสัมมนาซึ่งเป็นผลของการวิจัยนะคะรวมถึง ตัว แผนภาพนะคะการทำภาคปฏิบัตินะคะสิ่งเหล่านี้ก็เต็มกระเป๋าเลยนะคะก็มีกระเป๋าที่เอาไปใช้งานได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นเรายังเลี้ยงข้าวนะคะมีอาหารกลางวันมีเบรกเช้าเบรกบ่ายนะคะห้องก็สบายมากเลยนะคะค่ะสิ่งที่เราให้สำคัญที่สุดก็คือตัวองค์ความรู้ที่เราจะ
ครับ
present ตัวเอกสารนอกจากนั้นเรายังมีการรวมกลุ่มนะคะรวมกลุ่มของผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาแล้วแล้วก็อยากจะเกาะกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนนะคะเราก็จะมีกลุ่มไลน์ให้ผู้ที่ประสงค์ที่จะรับข้อมูลข่าวสารเนี่ยติดต่อในกลุ่มไลน์นี้แล้วก็เราก็จะจัดให้พบกับเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพาณิชย์ด้วยซึ่งท่านก็มาร่วมงานด้วยนะคะก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้พบปะกับเจ้าของหน่วยงานนะที่จะสอบถามเกี่ยวกับขั้นตอนกระบวนการแล้วก็สะท้อนปัญหาที่ มีกับ ทางหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์หรือว่ากรมศุลกากรนะคะอันนี้ก็เรียกว่า พบ กันระหว่างผู้ประกอบการกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐด้วยนะคะค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
เวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับให้อาจารย์เอ่อเชิญชวนแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมข้อมูลได้น้อยนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ อาจารย์อยากจะขอเชิญชวนนะคะท่านผู้ประกอบการหรือว่าไม่ว่ารายเล็กรายใหญ่นะคะเกษตรกรทุกท่านเลยนะคะรวมถึงนักวิชาการด้วยนะคะที่จะเข้ามาร่วมสัมมนาในครั้งนี้นะคะอาจารย์มีทั้งในแง่ของเอกสารในแง่ของการอภิปรายนะคะมีแง่ของการนำเสนอนะคะให้ท่านได้รับฟังอย่างเต็มที่และจุใจขอเชิญมาร่วมรายการนะคะยินดีต้อนรับอย่างยิ่งค่ะ
ก็ได้สาระข้อมูลพอสมควรนะฮะจะเอารถมาก็มีที่จอดนะ
ค่ะ มีที่จอดรถด้วยค่ะเยอะเลยนะคะค่ะค่ะ
<laughs> เยอะเลยครับอ่านะครับก็ได้สาระข้อมูลทีเดียวทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมสนใจก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้นะครับซึ่งเป็นที่อยู่ของสาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลาวัลย์ถนัดศิลปคุณต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ